ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคยิงหัวแบบลากลงลากขึ้นในแพทใหม่นี้นะครับแล้วก็จะมาบอกวิธีการวางเป้าแล้วก็ตั้งค่าในเกมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เทคนิคหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมของผมก็อย่าลืมฝากไปชมคลิปของผมให้จบด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ทุกคนครับวันนี้พี่ก็จะมีเว็บปั๊ม True Wallet และสุ่ม ไอ ดี เกมต่างๆมาแนะนำกันนะครับเพียงเราเข้าไปที่เว็บ Titan Stone นะครับหลังจากนั้นให้เราคลิกคำว่าสมัครสมาชิกนะครับ ก่อนที่จะสุ่มนะครับเราก็ต้องเติมเงินกันก่อนนะครับระบบตอนนี้ก็มีแค่อั่งเปาสำหรับใครที่ยังเติมไม่เป็นนะครับให้คลิกคำว่าดูวิธีการใช้งานนะครับเขาก็จะบอกอย่างรายละเอียดเลยครับหลังจากนั้นให้เราเข้ามา True Wallet เลยครับหาคำว่า ส่งของขวัญนะครับทุกคนนะช่องแรกให้เราใส่จำนวนเงินที่เราอยากจะใส่นะครับแล้วก็ช่องที่สองให้เราแบ่งเท่ากันนะครับช่องที่สามให้เรากดหนึ่งนะครับกดยืนยันไปเลยนะครับจากนั้นให้เราคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็เอาลิงก์ไปวางนะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มให้ดูเลยนะครับก็สุ่มครั้งละสิบห้าสิบห้าเครดิตนะโอเคมา สุ่มยังไงก็ได้ร้อยเครดิตขึ้นไปนะครับทุกคนนะ มา เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย พี่ได้ หนึ่งพัน นะครับทุกคนนะ ก็สำหรับวิธีการดูของรางวัลนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันก็จะมีลิงก์อั่งเปาให้เราเปิดนะครับทุกคนนะหลังจากนั้นให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็ทำการเปิด ซองอั่งเปาได้เลยนะครับทุกคนนะ เออนี่นะครับพี่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็สำหรับใครที่อยากสุ่มเว็บเครดิตวอลเล็ตเหมือนพี่นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับที่เว็บ Titan Stone นะครับก็ฝากด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปสอนนะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องตั้งค่าในเกมกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับตั้งค่านะครับ การตอบสนองนะครับเครื่องผมจะใช้เป็น iPhone เจ็ด plus นะครับก็มองรอบๆผมก็จะปรับเป็นอยู่ที่ร้อยนะครับหรือว่าโทรศัพท์ใครแบบช้าๆนะครับผมแนะนำให้ปรับร้อยเลยนะครับทุกคนนะโอเค แล้วก็สำหรับปุ่มยิงนะครับปุ่มยิงของผมก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสี่นะครับหรือว่าใครอยากเอาไปปรับตามเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าถนัดแนวตัวเองดีที่สุดนะครับ โอเคแล้วก็ในเรื่องกราฟิกนะครับกราฟิกผมจะเปิดเป็นมาตรฐานครับคือผมเปิดแบบนี้ถามว่าผมเปิดขั้นสูงได้ไหมเปิดได้ครับแต่พอผมเล่นไปแล้วเครื่องมันจะร้อนนะครับ แล้วเวลามันร้อนแล้วมันจะแหลกแล้วมันจะหน่วงนะครับมันจะเล่นยากมากเลยนะครับโอเคสำหรับโทรศัพท์ใครแบบที่ปรับได้นะครับผมก็แนะนำให้ปรับเปิดขั้นสูงเลยนะครับก็ ประมาณแบบนี้นะหรือว่าโทรศัพท์ใครแบบที่สเปคแบบแรงๆนะครับก็ลองแนะนำเปิดขั้นสูงลองดูนะครับแล้วก็ frame rate ก็เปิดขั้นสูงนะครับหรือว่าถ้ามันเล่นแล้วยังร้อนนะครับทุกคนนะก็แนะนำให้เปิดแบบทั่วไปแล้วก็เปิดแบบนี้นะโอเคหรือว่าโทรศัพท์ใครแบบสเปคต่ำๆนะครับผมก็แนะนำให้เปิดเป็นราบลื่นแล้วก็ frame rate ขั้นสูงนะครับทุกคนนะอันนี้คือ มันจะลื่นมากเลยนะครับทุกคนนะสำหรับสเปคต่ำๆนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปสอนกันในเกมกันเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะครับ สองพันยี่สิบ FF นะครับทุกคนนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามผมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยนะครับ ทุกคนนะ ก็หาปืนมาสักหนึ่งกระบอกสองกระบอกนะครับ ทุกคนนะ โอเค สูตรนี้คือใช้ได้ทุกปืนนะครับ ทุกคนนะ ก็มาเดี๋ยวก็จะมาทำการยิงให้ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ เอาไหม ปึ๊บ โอ้ ติดแตง ติดเสา โอ้ เอามัน โอ้ ติดตัวนะครับ ทุกคนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสอนกันเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการวางเป้านะครับ ทุกคนนะ สูตรนี้คือมันจะง่ายมากเลยนะครับ คือเราวางเป้าแบบบนหัวศัตรูนะครับ พยายามวางเป้าแบบบนหัวศัตรูนะ แล้วก็ให้เราทำการแบบลากลงลากขึ้นนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ นี่นะ ผมว่าสูตรนี้แม่งโคตรติดง่ายเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหม ผม ผมจะพยายามแบบลากลงลากขึ้นนะ อันนี้คือพยายามแบบกดปลายปุ่มยิงนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ลากลงลากขึ้นนะครับ กดปลายปุ่มยิงนะ แล้วก็ลากลงลากขึ้นนะ พยายามแบบนี้นะ ปึ๊บ เอาไปเอาไป แต่ถ้าเราแบบกดปลายปุ่มยิงมันก็จะแบบบางครั้งก็แบบเออวูบแบบนี้ใช่ไหม คือแบบลองลองแบบกดแบบกลางปุ่มยิงก็ได้ แล้วก็ลากลงลากขึ้นนะ มันจะออกแบบเป็นตัว V นะครับทุกคนนะ สังเกตคือตัว V นะครับ มันจะออกแบบเป็นตัว V นะครับ คืออันนี้คือพยายามแบบวางเป้าให้บนหัวศัตรูนะครับ มันก็จะติดหัวง่ายมากเลยนะครับทุกคนนะ สูตรนี้ สูตรนี้ผมรู้สึกว่าผมจะใช้บ่อยนะครับ แบบติดง่ายมากเลยนะ สำหรับลูกซองนะ นี่นะ จะเป็น Desert ก็ได้นะครับทุกคนนะ ปึ๊บ มันติดหัวง่ายมากเลยนะ ปึ๊บ ลากลงลากขึ้น นี่นะครับทุกคนนะ ปึ๊บ ติดหัว เอ้ย ก็ลองเอาไปฝึกแบบกระโดดยิงแบบสับปืนแบบนี้นะทุกคนนะ แบบวิ่งมาแล้วก็วางเป้าแบบบนหัวศัตรูนะครับ พยายามแบบฝึกแบบวางเป้าด้วยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ลากลงลากขึ้นนะ แบบนี้นะ อันนี้คือผมไม่ได้ลากแรงนะ ผมลากแค่แบบเบาๆนะครับ โป้ง เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ กระโดดปัดซ้ายปัดขวามา อ่า มันก็จะติดหัวนะ ผมรู้สึกว่ามันติดหัวง่ายมากเลยนะ ปึ๊บ ตีถั่ว ปึ๊บ แบบนี้ก็ได้นะ แบบกระโดดแล้วก็วางเป้าอะไร แล้วก็แบบยืนนิ่งๆ แล้วก็ยิงนะ แบบนี้นะ เอ้ย สูตรนี้รู้สึกว่ามันจะติดหัวง่ายมากเลย ปึ๊บ นี่นะครับทุกคนนะ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับทุกคนนะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ